เอาละครับมาถึงช่วงล่าท้าผีนะฮะผมต้องบอกเลยนะฮะว่าผมชมล่าสุดเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณนี่สุดยอดนะคุณนี่ยกนิ้วให้เลยนะ
เหมือนพระเอกจากที่พี่จัดรายการนะที่เดอะช็อคนะจะมีคนส่งข้อความมา
ครับ
อ่า
พี่ตั๊กเก่งพี่ตั๊กเท่พี่ตั๊กสุดยอดเลยจริงๆโอ้
กล้องซูมดิครับ ช่วงนี้เออซูมหน่อยซูมน่ารักหน่อยเออ รอเต็มเต็ม
เออรอรอ
อยากให้น้องบูวี่ไปด้วยนะ
เออ
ไปคู่กับผมเลย
เออ
นะ
เอานะ
เออ
ไปคู่กับน้องตั๊กเลยจริงๆ
กลัวป่ะ
กลัวไม่เอา
ถ้าโบบี้ไปนี่ไปเลยนะเออ
ไปกับผมแล้วผมนะจะคอยจับมือแน่นๆเชือกเนี่ยเชือกเนี่ยมัดแน่นเลย
เออ เออ
ถามแม่น้องก่อนไหม
อะไรฮะ
ถามแม่น้องก่อนไหม
เออได้
โอ้ยสนิทกัน
ซีกัน
สีกันสี
งั้นไปกับแม่ไหมไปกับแม่ไหม
อะไรไม่เอาไม่เอา
อ่ะชักชวนคนทางบ้านหน่อย
อย่ารอช้าครับผมนะครับ ล่าท้าผีรอคุณอยู่ครับผม ความท้าทาย ความตื่นเต้น ความสยองขวัญ
โอ้โห
รอคุณอยู่ที่นี่ครับผม go ที วี at workpoint dot co dot th ครับผมรอคุณอยู่ครับ
อืม เราไปดูนะฮะว่าวันนี้นะครับภารกิจของเราจะเป็นอะไรนะฮะแล้วก็คนที่ไปนะครับจะเจอวิญญาณหรือเปล่าไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราไปกันที่บ้านร้างซึ่งสร้างขึ้นเป็นเรือนหอของคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังจะแต่งงานกัน แต่ปรากฏว่าว่าที่เจ้าสาวเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุฝ่ายชายจึงทำทุกวิถีทางที่จะติดต่อกับเธอได้จนเขากลายเป็นร่างทรงในที่สุดหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียชีวิตตามคนรักของเขาไปอย่างไม่ทราบสาเหตุและทิ้งเรือนหอหลังนี้ไว้อย่างเดียวดาย
ต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าในส่วนล่าท้าผีเนี่ยนะครับเป็นในส่วนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการพิสูจน์ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับเรื่องของวิญญาณเรื่องของโลกหลังความตายนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในพื้นฐานที่เราทำมาเนี่ยคือไม่ได้มีเจตนาลบหลู่
ครับใช่
แต่ว่าเราอยากเข้าไปใกล้ที่สุดกับคำว่าการเจอหรือว่าการพบเห็นวิญญาณนั่นเอง
ครับ
นะครับส่วนประวัติของบ้านหลังนี้เดี๋ยวต้องให้เก่งเล่า
บ้านหลังนี้เนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่ป๋องนะครับมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยจะใช้บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอนะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยภรรยาเนี่ยขับรถออกไปทำงาน
อืม อืม
แล้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตัวสามีเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงด้วย
ครับ อืม
นะครับก็เลยจะทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อจะติดต่อกับวิญญาณของภรรยาให้ได้จนเกิดวันหนึ่งเนี่ยเกิดคลุ้มคลั่ง
ครับ อืม
เกิดสติฟั่นเฟือนไปนะครับแล้วก็เสียชีวิตภายในบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
ผู้กล้าที่จะมาล่าท้าผีกับเราในค่ำคืนนี้นั่นก็คือคุณแทนและคุณคัตโตะสองหนุ่มจากวงลิปตาและแขกรับเชิญจากทางบ้านคือคุณฮันนี่และคุณปอการปฏิบัติภารกิจของทั้งสี่คนจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดครับ ภารกิจล่าท้าผี ภารกิจที่หนึ่งเปิดตาเห็นผี โดยการเข้าไปทำพิธีกรรมเรียกวิญญาณภายในบ้าน หลังจากนั้นในภารกิจที่สองเสี่ยงทายวิญญาณเพื่อสอบถามเรื่องราวจากคนตาย ปิดท้ายในภารกิจที่สาม สวมบทคนทรง โดยจำลองสถานการณ์การส่งเจ้าเพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติ เรือนหอร้างแห่งนี้กำลังเฝ้ารอผู้กล้าของเราทั้งสี่คนไปสัมผัสกันว่าจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ ซึ่งคู่แรกที่จะต้องเข้าไปนั่นก็คือทีมของคุณแทนและคุณฮันนี่ครับ ในภารกิจแรกทั้งคู่จะต้องทำพิธีกรรมเชิญวิญญาณมาปรากฏตัวให้เห็นบริเวณชั้นล่างของบ้าน
มืดมาก
ทั้งคู่ครับเห็นเสาไหมครับ
เอ่ออันนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะลองแยกกันคนละเสาครับ
เลือก อันนี้ก็ได้
อ่ะนั้นหนูอยู่นี่
จุดธูปคนละหนึ่งดอกครับ เอาละครับไปอยู่ตรงเสาครับคนละต้นครับ ให้เอาศีรษะนะครับมุดเข้าไปตรงกลางของสายสิญจน์ครับ เรียกเขาออกมาครับท้าทายด้วยเสียงอันดังครับ
ออกมาได้แล้วครับ
ออกออกมาเจอกันหน่อยดีไหมคะ
ครับผม
หักธูปออกเป็นสองท่อนครับ
ครับผม
เอาปลายธูปที่เป็นไฟปักลงไปเลยฮะ
เอ๊ะแต่อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้มันก็มีไฟอยู่
อ๋อ
ระหว่างเสาทั้งสองต้นเป็นที่ที่เชื่อว่ามีพลังงานอาถรรพ์บางอย่าง หากทำพิธีกรรมตรงนี้อาจทำให้ทั้งหมดมีโอกาสเห็นวิญญาณมากขึ้นครับ
ทั้งคู่รู้สึกยังไงบ้างครับ
มันอึดอัดในเนี้ยครับ
รู้สึกร้อนแล้วค่ะ
จากที่เย็นๆอยู่เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้รู้สึกเริ่มร้อนรู้สึกเริ่มอึดอัดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
รู้สึกอึดอัดอบอ้าวแล้ว
ยืนหันหลังชนกันฮะอยู่ตรงกลางระหว่างเสาครับ
หัน เอ่อเอาหัวเข้าไปที่เดิมใช่ไหมฮะ ระวังระวังเตะครับ โอเค
ทีมกล้องมูฟออกมาได้เลยนะครับ ตั้งกล้องแล้วมูฟออกมาได้เลยครับ
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบด้วยการให้ทีมกล้องออกมานะครับแทนกับฮันนี่พยายามนึกถึงเขานึกถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับเผื่อว่าเราจะสัมผัสเขาได้ด้วยความรู้สึกนะ
ครับผม
ค่ะ พี่ป๋องคะ พี่ป๋องคะ
ว่าไงฮันนี่
หนูไม่รู้ตาหนูเบลอหรืออะไรแต่ ที่พื้นนะคะมัน มันสีไม่เท่ากันใช่ไหมแต่ หนูเห็นเหมือนแบบ เท้าเดินอะ แบบจางๆนะแต่หนูไม่รู้ว่าตาหนูเบลอหรือเปล่า
เป็นรอยเท้าที่เป็นรองเท้าหรือเป็นเท้าเปล่าครับ
เท้าที่ไม่มีรองเท้าสิคะ แต่หนูไม่รู้ว่าตาหนูเบลอหรือเปล่านะคะ เพราะมันมืดมันมืดมาก
อ่ะโอเคก้ำกึ่งทิ้งไว้เป็นปริศนากันละกันคราวนี้เท้าที่เห็นนี่คือคิดว่าเป็นเท้าผู้หญิงผู้ชาย
เท้าใหญ่ๆเท้าผู้ชายสิคะ
ถือว่าคุณฮันนี่พบเจอเรื่องแปลกมากเพราะคงไม่มีใครเดินเท้าเปล่าเข้ามาในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายเท่าไหร่นัก
รู้สึกครับ
ฮะ
รู้สึกรู้สึก
แทนรู้สึกเหรอ
มันมันอึดอัดนะครับมันอึดอัดมากเลยไม่ได้ว่าไม่รู้สึกแต่แค่ว่า เหมือนเราไม่
เราเราไม่ควรมาอยู่ใน
ใช่ครับมันรู้สึกว่า
ที่นี้
แสดงว่าแทนรู้สึกขณะที่ฮันนี่เหมือนเห็น เป็นเท้าผู้ชาย ใหญ่พอสมควรนะฮะ อันนี้คือจุดที่ที่พี่เห็นอยู่ตรงหน้าจอมอนิเตอร์และจับสังเกตได้นะเดี๋ยวเราจะไปกันตรงจุดที่เป็นบันไดนะครับ
เมื่อทำพิธีเห็นผีวิธีแรกไปแล้วเราก็ได้ลองทำอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการนั่งถัดบนบันไดขึ้นไปเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณไม่พอใจนั่นเอง
น้องฮันนี่ครับ
ขา
เดินไปตรงใต้บันไดครับ
ใต้บันได
ใต้บันไดเหรอ
ครับเดินไปฮะ
ผมไปกับน้องฮะ
ไม่ต้องครับแทนอยู่ตรงนั้นแหละครับ เห็นไหมฮะมันมีเสื่ออยู่ครับ
ไม่อ๋อเห็นเสื้อเสื้อเห็นแล้ว ค่ะ
ฮันนี่นอน ขวางใต้บันไดที่ครับ
พี่พี่ป๋อง หนูหนูได้กลิ่น
กลิ่นอะไรครับ
เมื่อกี้มันเหม็นเหม็นอะ มันมันบอกไม่ถูกอะแต่มันเหม็นเหมือน เหมือนกลิ่นเวลาเวลามันมันเน่าอะมันมันไม่ใช่กลิ่นที่เหม็นแบบไม่รู้ยังไง
กลิ่นซากศพกลิ่นเน่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาจากทางไหนครับ
มันก็ไม่มีทางไหนแต่ว่าได้กลิ่นนะคะ
เหมือนอยู่รอบๆตัวเราใช่ไหม
ค่ะ
นี่ยังไม่เริ่มลองวิธีที่สองคุณฮันนี่ก็ได้กลิ่นแปลกๆแล้วล่ะครับนั่นจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือไม่
แทนเคยนั่งถัดเอาก้นถัดบันไดขึ้นไปไหม
ไม่เคยครับ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ภูตผีวิญญาณเจ้าที่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่พอใจแทนลองทำให้พี่ดูหน่อยสิ
คือ ครับ
เรียกวิญญาณที่อยู่ในบ้านเนี่ยมาทำตามเราด้วยสิ
ครับวิญญาณครับถ้าอยู่ในบ้านนะครับช่วยมาทำตามด้วยครับ ครับ
อ่าลองเอาขาห้อยลงไปดิครับ แทนลองล้วงไปตรง ที่เรานั่งอยู่ครับมันมีอะไรอยู่ตรงแถวนั้นไหม
อุ้ยเหี้ย โทษครับ ดึงมาแล้วครับ
ลักษณะคล้ายๆกับตุ๊กตาป่ะครับ
น่าจะใช่มั้งครับ
หักทิ้งเลยฮะแล้วก็ขว้างสิ่งนั้นลงมาข้างล่างแบบไม่พอใจอะครับ
อันนี้ครับลองลุกมาแล้วก็หยิบของที่พี่แทนเขาปาลงมาเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมเอ่ย
น่าใช่นะ
ค่ะ
เดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ